มูลนิธิมาดามแป้ง จับมือเมืองไทยประกันภัย ส่งกล่องน้ำใจให้ผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในชุมชนคลองเตย และ ยี่สิบ จังหวัดทั่วประเทศ มูลนิธิมาดามแป้งร่วมกับบริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน ส่งมอบกล่องน้ำใจมูลนิธิมาดามแป้ง ให้แก่ศูนย์บริการสาธารณสุข สี่สิบเอ็ด เพื่อส่งต่อให้กับผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่พักรักษาตัวแบบ Home Isolation ในเขตคลองเตย สี่ร้อยห้าสิบ กล่อง โดยมีนางกอบกุลจันตระกูล หัวหน้ากลุ่มงานพยาบาลและบริการทั่วไป เป็นตัวแทนผู้รับมอบ และอีก ห้าสิบ กล่อง ได้มอบให้กับผู้ป่วยที่เดือดร้อนในต่างจังหวัดใน ยี่สิบ จังหวัดทั่วประเทศ อาทิ เชียงราย กาฬสินธุ์ สุพรรณบุรี สงขลา เป็นต้น โดยกระจายไปอย่างทั่วถึงผ่านกลุ่มอาสากล้าใหม่ มูลนิธิมาดามแป้ง นางนวลพันธ์ล่ำซำ กรรมการผู้จัดการและประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน ในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิมาดามแป้ง ได้เปิดเผยว่าในสถานการณ์เช่นนี้ทุกพื้นที่ต่างได้รับผลกระทบ ในฐานะที่ทำงานกับคนในชุมชนคลองเตย ใกล้ชิดตลอด เจ็ด ปี ซึ่งได้ส่งความห่วงใยไปถึงทุกคนผ่านกิจกรรมต่างๆ ตลอดช่วงที่ผ่านมา จึงได้จัดทำกล่องน้ำใจ แฮชแท็ก ส่งต่อน้ำใจคนไทยไม่ทิ้งกัน ขึ้น ซึ่งของใช้ด้านในนั้นเป็นของจำเป็นที่คัดสรรอย่างดีแล้ว ประกอบด้วย ยาสามัญประจำบ้าน อาหารแห้ง อย่างข้าวสาร ไข่ไก่ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป โจ๊กกึ่งสำเร็จรูป ปลากระป๋อง และสิ่งจำเป็นสำหรับผู้ป่วยได้แก่ ปลอดวัดไข้ หน้ากากอนามัย เจลแอลกอฮอล์ ยังได้รับการสนับสนุนจากภาคเอกชน และเงินบริจาคของประชาชน ที่กรุณาร่วมบุญกับเรามาโดยตลอดด้วย นับเป็นการส่งต่อน้ำใจจากทุกโมเลกุลของสังคมอย่างแท้จริง นอกจากนี้ทางมูลนิธิยังได้วางแผนให้ความช่วยเหลือสังคม กระจายออกไปมากที่สุดและอย่างต่อเนื่องอีกด้วย ผู้ชมที่มีความประสงค์ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการให้ สามารถบริจาคและสมทบทุนได้ที่บัญชี ธนาคารกสิกรไทยเลขที่ ศูนย์ เก้า สอง สอง หก หนึ่ง สาม สี่ ศูนย์ ศูนย์ ชื่อบัญชี มูลนิธิมาดามแป้ง เพื่อโครงการสร้างสังคมแห่งการให้